โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 8 นะครับผมก็คือก็อยู่ในงานซ่อมถนนเหมือนเดิมนะครับผมซ่อมทางลูกรังนะก็เดี๋ยวผมจะไปเอารถแทรกเตอร์ก่อนนะก็อยู่นี่เลยครับผม นี่ อยู่บริษัทนี้เลยครับอันนี้ผมเช่าเขานะทุกคนนะพอดีรถแทรกเตอร์เราติดงานนะครับ ก็มาเช่าที่บริษัทนี้ก่อนนะครับผม อันนี้เขาให้เช่าเป็นวันนะครับผมนะวันละ 6,000 นะครับผม
What the fuck?
ก็จะเป็นบริษัทที่เขาให้เช่ารถนะครับผม ก็นั่นแหละนะทุกคนนะให้เช่ารถก็คือเช่ารถนะ นี่เดี๋ยวเราจะย้ายจากตรงนี้นะครับผมไปหน้างานนะครับ ก็ตอนนี้เทดินไว้เรียบร้อยเอ้ยเทหินนะครับผม ตอนนี้รถกงรถเกต10 ล้ออะไรก็อยู่หน้างานหมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอารถแทรกเตอร์ขึ้นเลย โอ้คันโคตรใหญ่นะครับผมใหญ่มาก เดี๋ยวขอปรับอันนี้มุมกล้องก่อนทุกคน โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม อยู่ใกล้ๆเองนะทุกคนนะดีที่มันอยู่ไม่ไกลนะครับ นี่ ชวบ โอ้คันใหญ่มากครับทุกคนกระทัดรัดมากครับน่าจะแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นงานแรกที่รถแทรกเตอร์ออกงานนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไปครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ อยู่ไม่ไกลนะครับผมนะที่เดิมนะครับผมที่ EP ที่ 7 เนี่ยนะครับ อยู่ไม่ไกล โอ้ยเหลือผิดวันนี้ก็มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ก็คนเดียวก็เฟี้ยวได้อะครับทุกคนก็ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่อะครับคนอื่นเขาติดธุระหมดนะครับผมก็มีแต่เรานี่แหละครับที่ไม่มีธุระอะไรกับเขาหรอกนะครับ อีกคนก็ติดเรียนนะครับผม วันนี้ก็ใช้เดียวอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> นะไหนวะทางเข้า นี่ครับผมเป็นทางลูกรังโอ้รถอันนี้ไหลรถแทรกเตอร์ไหล <laughs> ลืมลัดไว้นะครับผมนะ ก็เบรกแรงเกินไปนิดนึงเมื่อกี้ เบรกแรงเกินนะครับผม ไหลเลยดีนะมีที่กั้นไว้นะครับถ้าไม่มีที่กั้นนี่งามไส้เลยนะ มาแล้วครับผมมาแล้ว รถ10 ล้อเราจอดพักอยู่นะครับวิ่ง หลายเที่ยวมากครับผมกว่าจะวิ่งเสร็จนะทุกคน เนี่ยต้องเอาหินนะครับผมนะเอาดินมันไม่อยู่นะทุกคนต้องเอาหินมาเทอย่างเดียวครับ ถ้าเอาดินมาเวลาฝนปุ๊บน้ำไหลมาใช่ไหมมันก็ไหลไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องเอาหินมาโรยเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอารถลงก่อน เดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลยนะครับผม โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับผม เนี่ยหินเป็นกองเป็นกองเนี่ย จะดันได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นภายในนะทุกคนนะสามารถขับภายในได้ครับ ไอเสาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไปครับเอ้ยโอ้เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องครับว้าวเป็นไง เฮ้ยแรงเอาเรื่องนะทุกคน โอ้โห ใช้งานง่ายกว่ารถเกรดเยอะเลยอะ ถ้าเป็นงานดันดินอะนะถ้าเป็นงานเกรดถนนก็ต้องรถเกรดเขาแหละนะครับ <laughs> ครับนี่ เฮ้ยเอาเรื่องครับผม แรงมากครับ โอ้โหหินกองเบ้อเร่อเลยมันดันปื๊ดเดียวอะเนี่ย โอ้โหเป็นไงครับ แหมสุดยอดจริงเลย อ่ะเดี๋ยวมาดันฝั่งนี้บ้างครับ อันนี้คือเวลาน้ำไหลมานี่มันก็จะไม่ ซ้อแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราเทหินไปแล้วนะครับ เป็นหินกรวดนะทุกคนนะหินคุกหินกรวดอะไรก็ไม่รู้แหละ รู้แค่ว่าเป็นหินนี่แหละ <laughs> เขาเรียกหินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไอหินขาวๆก้อนใหญ่ๆแข็งๆอ่ะ นี่ ดันง่ายเว้ย นี่เป็นไงทุกคนเรียบกิฟนะครับ งานดี อันนี้ใส่อันนี้มาครับทุกคนเป็นล้อสแต็กแบบชนิดพิเศษนะทุกคน เอาไว้สำหรับแบบ งานลุยโดยเฉพาะเลยนะครับ เอาไว้แบบงานหนักอะไรโดยเฉพาะเลยนะครับผม รู้สึกว่าตรงนี้มันยังเป็นเนินอยู่นะ เราจะดันตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ดันลงไปเลยนี่ แต่ตรงนี้ก็ดันไปเลยครับดันต่อกันไปเลย นี่ โอ้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดันกลับมาบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดันลงไปครับอันนี้ขนาดวิ่งตั้งหลายรถเนี่ยยังเหมือนจะไม่พอนะ <laughs> แต่ว่าก็พอแล้วแหละนะครับ แมวอีกแล้วนะครับวิ่งจนโอ้โห จนตาเหลือกทุกคนวิ่งคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเสมอแบบพอประมาณนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองเอารถเกรดมาดันดู ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง นี่เอ้ยเดี๋ยวนะล้อสแต็กเรา <laughs> ล้อสแต็กเราไม่หมุนไว้เมื่อกี้ อะไรวะ มาตอนนี้เริ่มเสมอแล้วครับผมตรงที่มันเป็นหลุมอะนะ ตรงที่มันเป็นคลองลึกๆตรงเนี้ย ครับดันไปเลยฟืบโอ้เรียบกิฟเป็นไงครับ แม่สุดยอดครับผม เสียงสแต็กแบบเพราะมากครับ เสียงสแต็กสมจริงมาก แต่สแต็กใหญ่อะเนี่ย ใหญ่มากครับ โอ้โหดูดิ โคตรเนียนนะครับผมโอ้โหดูการทำงานมันนะครับ โอ้ รู้สึกว่าจะชอบรถแทรกเตอร์ขึ้นมาแล้วสิ มันใหญ่ด้วยนะแล้วก็มันแรงด้วยนะครับผม โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเราจะวางผ่านลึกเกินไปครับเดี๋ยวเราจะไปดันมาจากฝั่งนู้นบ้างแล้วกัน รู้สึกว่าเราจะวางผ่านลึกเกินไปครับผมเมื่อกี้ อยู่ภายในนี่จุกแล้วมั้งเนี่ยดูดิโชคเชิกอะไรก็ไม่มีกับเขานะครับ <laughs> โชคไม่มีครับผมรถแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเราดันตัวนี้ลงไปครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเนินนะทุกคนนี่ ยังเป็นกองดินอยู่นะครับ สวย เดี๋ยวเราจะดันให้มันแบบรถเกรดวิ่งได้ครับวิ่งได้ง่ายๆหน่อยแล้วกัน นี่ก็ดันไปแบบนี้เลยเดี๋ยวเราดันออกข้างนะครับ ครับนี่ เฮ้ยอู้กินลึกเกินกินลึกเกินครับไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยทำไมผ่านเราไม่ตรงวะเนี่ย เอ๊ เอาอีกแล้ว <laughs> ผ่านเราเอียงครับผม เดี๋ยวนะทำไมมันเอียงวะเฮ้ยตั้งไงวะเนี่ย เอาแล้วงามไส้แล้วทุกคน อ๋อนี่เหรอ โอเค เมื่อกี้ผ่านมันเอียงนะทุกคนนะเราต้องเล็งใหม่ ตั้งผ่านใหม่ก่อนครับ โอ้โหตั้งยากซะเหลือเกิน อ่ะโอเคได้แล้วไปครับลุยกันต่อ ลุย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  ค่อยๆดันไปนะทุกคนเราต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็เฟี้ยวได้ไหมเป็นไง เดี๋ยวเราทีมงานก่อนเดี๋ยวค่อยจัดเต็มนะครับ อ่ะ ป่านนี้อันนี้รถเกรดวิ่งได้ยังวะเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสมอว่ะเฮ้ย เราต้องไปดันดินจากฝั่งนู้นลงมานะครับผมเพราะว่าฝั่งนี้มันต่ำแล้วฝั่งนู้นยังสูงอยู่ นะครับ อ่ะย้ายรถกลับไปกลับมานี่แหละ เดี๋ยวเราต้องดันดินตรงนี้ลงไปครับตรงนี้มันยังอันนี้อยู่ นี่ นี่ดันตรงนี้ลงไปครับผม สวย หลีกนิดนึง ตอนนี้ต้องดันออกมานี่นะทุกคน เหมือนจะดีแล้วแต่ <laughs> ว่ามันยังไงไม่รู้นะทุกคน นี่ ปั๊บ เสมอแล้ว มาเดี๋ยวเราลองเอารถเกรดมาดันดูว่ามันจะดีกว่าเดิมไหม นี่ก็จอดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขวางทางรถเกรดอีกเดี๋ยวเราแอบไว้ข้างๆแล้วกัน ผ่านนี่มันชอบเอียงเว้ย <laughs> โอเค จอดไว้นี่ก่อนครับ ไปเอารถเกรดมาลองดูว่ามันจะเสมอหรือเปล่ามันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ โอ้เสียงดังเกินอะรถเกรดอะ มาไหน นี่ครับผม ดันอย่างเดียวครับผมรถเกรดเรา ผานเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับผานให้มันยุ่งยาก เดี๋ยวงานนี้รถเกรดน่าจะรับจบนะครับผมถ้ามันเสมอแล้วนี้รถเกรดนี้เกรดได้สบายเลยนะครับ โอ้ เอาเรื่องครับ <laughs> เอาเรื่องครับผม เริ่มรู้ใจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสมอไม่เสมอก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าเราจะใจร้อนเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแล้วกันนะครับ เบาได้เบาครับเบาได้เบา เบาได้เบาครับเบาได้เบา ค่อยๆไปเอารถติดรถติดเฮ้ยฮัลโหล รถติดครับโอ้ตายแล้ว พุ่งไปเลยครับผมแบบนี้แหละ สงสัยต้องพึ่งแทรกเตอร์แล้วมั้งตรงนี้นี่ ทำไมเกรดดินไม่มาเลยวะ ไหนดูสิ มาแล้วมาแล้ว ก็เสมออยู่นะทุกคนมันก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็เป็นงานอยู่เราอ่ะ นี่เลยครับ <laughs> จะร้อนอีกแล้วเรา สายซิ่งอะเนาะทุกคนธรรมดาครับ รู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยเสมอทุกคน ฐานมันปรับยากเว้ย ชวาบ สวย โอ้เรียบแล้วทุกคนเรียบแล้ว นี่ รถเกตรับจบบอกแล้ว เหลือตรงนี้นะทุกคนนะตรงนี้มันยังไม่เสมอ โอ้ต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยอ่ะทุกคน อย่าร้อนไม่ได้ครับ อย่าร้อนนี่เดี๋ยวพังครับผม เดี๋ยวงานพังนะครับอุตส่าห์ทำเสมอแล้วนะครับ ค่อยๆเกรดไปแล้วกันนะครับผม ปั๊บนี่ สวย โอ้เริ่มเสมอแล้วทุกคน เหลือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมโอเค นี่ เห็นไหมมันเริ่มเสมอแล้ว โอ้ เป็นไงทุกคน ปั๊บ โอเค โอเคนี้ก็เสมอแล้วนะทุกคนนะก็ได้แล้วนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนอาจจะไม่สมจริงนะก็มันเป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมานะทุกคนนะก็อย่าไปจริงจังอะไรมากมายครับผม ก็จะมีเสมอบ้างไม่เสมอบ้างนะทุกคน ก็แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับรถก็ สามารถสัญจรไปมาได้แล้วส่วนน้ำไหลมาก็มันจะไหลผ่าดินไปเลยผ่าหินตรงนี้ทุกคนเพราะว่าหินน้ำมันเซาะไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม น้ำมันสามารถไหลผ่าไปได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับงาน ซ่อมทางลูกรังนะครับผมเป็นงานอบต.นะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ